สวัสดีครับเจอนะครับ เรามาดูพูดถึงการเจริญเติบโตของปลากัดกันต่อนะครับ มาดูปลากัดตัวเมียนะครับ ปลากัดตัวเมียนะครับ มันจะมีการเจริญเติบโต ก็ไม่เพิ่มไม่มากขึ้นจากอาทิตย์ที่แล้วครับ ถือว่าถือว่ามันมีการเจริญเติบโตที่คงที่ แต่ว่ามันจะมีความยาวลำตัวที่เพิ่มขึ้นครับ ประมาณ สองถึงสาม มิล ประมาณ สอง มิล ประมาณ สอง มิลกว่าๆครับ แล้วก็เออสังเกตขี้มันนะครับ ว่าสังเกตขี้มันจะน้อยลงกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานเรามีการเปลี่ยนน้ำให้มันนะครับเราดูปลาตัวผู้กันนะครับ ปลาตัวผู้เนี่ยนะครับ มันจะมีการเจริญเติบโตที่ ชัดเจนขึ้นนะครับ โดยเฉพาะสีของมันนะครับ แดงแดงมากเลยครับ บริเวณหางนะฮะสีแดงประมาณสีแดงอมน้ำเงินนะครับ นะครับ ตรงครีบมันก็ด้วยครับ แล้วก็มีความยาวลำตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณหนึ่งมิลนะครับถ้าเปรียบเทียบภาพรวมแล้วตัวผู้น่าจะเติบโตมากกว่าตัวเมียครับ แล้วก็ เห็นได้ชัดว่าตัวผู้นี้จะมีการเติบโตที่สวยกว่าตัวเมียมากครับ โอเค ครับเจอกันคลิปต่อไปครับ